เราจะเริ่มจากการเอาขวดนะคะมาวัดก่อนนะคะ เราจะเอาประมาณความยาวที่ประมาณ 15 เซนนะคะ 15 เซนแล้วเราก็ใช้ คัตเตอร์นะคะ ตัดขวดนะคะ ตัดเราจะใช้แค่ช่วงบนตรงนี้นะคะ เวลาเราตัดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ได้เป็นแบบนี้ทีนี้เราก็จะเอาตัวลังที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาวางทาบไว้แบบนี้ เราจะตัดให้เป็นฐานวงกลมนะคะ ให้เขากลมนิดนึงนะ นี่เราก็จะได้เป็นรอยวงกลมแบบนี้แล้ว ทีนี้เราจะมาตัดนะคะ เวลาเราตัดเราไม่ตัดตรงเส้นนะ เราจะตัด เถิบออกมาจากตรงนี้ ให้กระเถิบออกมานิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ครอบด้านในตรงข้างๆตรงนี้เราจะติดเป็นตัวขอบรอบนะคะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ ถ้าเราเทียบขนาดดูกับตัวของ ขวดนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะไม่ได้พอดีกันนะคะ เราจะเหลือขอบขอบไว้ เหลือขอบขอบไว้นิดนึงแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้แล้ว เราจะใช้เป็นโฟมกากเพชรแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ปูจะใช้เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ถ้าไม่ได้มีแบบสติกเกอร์แบบนี้ก็ใช้เป็นโฟมยางกากเพชรธรรมดานะคะ ตามร้านเครื่องเขียนมีขายนะ แล้วทีนี้เราก็จะมาตัดให้พอดีขนาดกับตัวกล่องตรงนี้นะคะ เราจะเอามาติดด้านนี้กับด้านนี้ นะคะ อันนี้ปูตัดไว้แล้วนะ เราก็แกะติดได้เลย สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะคะ อีกด้านหนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดให้เป็นเส้น แบบนี้ ตัดตามทางยาวนะคะ ตัดตามทางยาวแบบนี้ เราจะใช้2อัน เอามาติดประกบกัน นะคะ เวลาเราติดให้เราแกะติดทีละนิดเดียวนะคะ เพราะถ้าเราได้ติดลงไปแล้วเราจะแก้งานไม่ได้นะ นี่ให้ทำแบบนี้ จับแบบนี้ ติดไปทีละน้อยค่ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆดึง ไล่ ติดไล่ไป ค่อยๆไล่ไปนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราจะใช้ตัวของกาวสองหน้าบางแบบนี้ เอามาติดขอบ แบบนี้ เราจะใช้2อันนะคะ นี่2อัน เพราะว่าอันเดียวมันไม่รอบเนาะ อันเดียวจะไม่รอบ ตรงนี้ แกะเลยนะ แล้วก็ติดใส่ขอบเลยนะคะ นี่นะ ปืนกาวก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วด้านบนตรงนี้เราก็จะติดนะคะ ติดตรงฝา ติดให้รอบนะ ด้านบนก็ตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ติดเหมือนกัน เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำโบติดด้านบนตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นลวดเส้นนะคะ แบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นด้ายก็ได้นะคะ พันได้นะ แล้วก็ลูดเลย พอเราได้โบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาติด ที่คอขวดได้เลยนะคะ พอเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาแต่งตัวดอกไม้ข้างในนะคะ ตรงนี้เราก็ ทำได้ตามที่เราถนัดเลย เดี๋ยวปูจะใช้เป็นตัวกุหลาบแบงค์ตรงนี้นะคะ ใส่ตรงกลางแบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการพับนะคะ วิธีการพับเราก็อันนี้เป็นรอยครึ่งอยู่แล้ว แล้วก็กรีดนิ้วนิดนึง แล้วก็พับตามทางยาว ไม่ต้องกรีดทั้งใบนะคะ เอาแค่ช่วงกลางๆใบนะคะ กลางๆใบนิดนึง ประมาณนี้ ทีนี้เราก็พับหาจุดกึ่งกลาง เราไม่ต้องพับลงหมดนะคะ เราใช้แค่ช่วงนี้นะคะ ช่วงปลายๆแล้วก็กรีดแค่นี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นิดเดียวนะคะ นิดเดียวแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับพลิกกลับพลิก พับตรงนี้มุมแหลมตรงนี้ไปหาจุดกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ หาจุดกึ่งกลาง แล้วก็ใช้เทปใส นิดเดียวนะคะ ติดทับไว้ แบบนี้ ได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ม้วนด้านข้างลงไปนิดนึง ใครไม่สะดวกแบงก์ก็สามารถใช้ตัว ดอกไม้สำเร็จรูปได้เลยนะคะ ทำแบบนี้สัก3อันนะคะ เดี๋ยวปูจะใช้สีแดง เอาไว้ด้านใน นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง วางสับวางกันนะคะ วางสับวางแบบนี้ ก็จะดูดอกใหญ่ขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ เราก็ จะใช้ตัวของ เทปใสนะคะ ใช้ตัวเทปใสในการ ยึด จะดูเหมือนเร็วๆนิดนึงนะคะวันนี้ แล้วก็ส่วนโดยรอบ อันนี้ปูจะได้มาจากร้าน ที่เขาขายทุกอย่าง 20 บาทนะคะ เขาจะเป็นช่อๆไว้แบบนี้เนาะ ก็เลือกเอาที่ ถูกใจเรามาเนาะ แล้วก็เอามาแต่ง ใส่ตามชอบนะคะ ลองวางดูก่อนเนาะ ลองวางดูว่าจะใส่แบบไหน ประมาณนี้ ปักๆไปเลยค่ะ